ฉลอง 800 sub ครับ อยากรู้อะไรถามมาเลย สวัสดีครับ ผมนุ และคุณกำลังอยู่กับ Channel Nu Modeler นะครับ เผลอแป๊บเดียวนะครับ ช่องของผมจากผู้ติดตามที่แต่เดิมเมื่อไม่นานมานี้มีแค่หลัก10กว่าคน ตอนนี้ก็กลายมาเป็น 800 แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนกันมา ทีนี้ผมเนี่ยเอาพี่เจช่อง TF by J นะครับเป็นแบบอย่างที่เขาตอนนั้นนะครับมีผู้ติดตามครบ 600 คน เขาก็เลยทำคลิปมีการตอบคำถาม มีการถามตัวเองตอบตัวเองนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าอันนั้นมันก็ออกจะ <laughs> hardcore ไปหน่อยนะฮะ ดังนั้นเราจะเปิดรวบรวมคำถามนะครับ ถามเรื่องอะไรก็ได้ ที่อยากรู้เกี่ยวกับช่องผม หรือตัวผมหรืออะไรก็ได้ เรื่องปัญหาเศรษฐกิจอะไรสมการใครถอด root ไม่ได้ถามมาได้นะครับ ถ้าตอบไม่ได้จะบอกสั้นๆแค่ว่าไม่รู้นะครับ <laughs> อย่าไปคาดหวังอะไรมากว่าผมจะตอบได้ขนาดนั้นนะฮะ ก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ก็สามารถที่จะมาทิ้งคำถามไว้ในคอมเมนต์ของคลิปนี้กันได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวงการพลาสติกโมเดลนะครับ หรือว่าเรื่องของการทำสี เรื่องของชีวิตของผม เรื่องของอะไรครับดินฟ้าอากาศก็แล้วแต่เลยถามมาได้หมด ยินดีตอบนะครับ ถ้ามีปัญญาตอบนะครับ ถือว่าเป็นการพบปะพูดคุยอะไรแบบนี้กันก็แล้วกันนะครับ เนื่องจากในโอกาสที่ช่องผมมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นขนาดนี้ แล้วผมเชื่อว่าอันนี้ขอพูดโดยแบบไม่อายเลยนะ ไม่นานนี้ต้องเกินพันแน่นอน เพราะว่าเท่าที่ดูจากสถิติแล้วเนี่ย ผมว่านะไม่เกินอีก 10 ปีเนี่ยช่องผมต้องผู้ติดตามต้องเกินพันแน่นอน <laughs> ผมลองไล่สำรวจในช่องตัวเองดูนะคำถามที่พบบ่อยเนี่ยโดยมากเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำสีอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ การทำรองพื้นการนู่นการนี่ ใครอยากรู้อะไรก็ถามมานะครับ ผมก็ตอบเท่าที่ตอบได้แหละ หรือใครจะเนียนมาขอ request อะไรก็ยินดีนะครับ ตอนนี้รับหมดนะฮะ แต่แน่นอน request ยากเกินก็ไม่ทำนะครับ <laughs> อันนี้ต้องเข้าใจนะครับ อ้อเราบอกไว้ก่อน ช่องเราถึงผู้ติดตามจะครบ 800 1,000หรือกระทั่ง 10,000 ผมประกาศตรงนี้เลยนะครับ ไม่แจกของนะครับ <laughs> โอเค ใครมีคำถามอะไรก็ลองคิดไว้นะครับ แล้วก็โพสต์ลงในคอมเมนต์ข้างล่างนี้นะหนึ่งคนถามกี่คำถามก็ได้ครับ โอเคครับผม ยังไงผมก็ขออวยพรให้กับพี่ๆน้องๆนะครับ ที่เป็น collector เป็น modeler เป็นคนเล่นของเล่นเหมือนกันที่มีความสนใจที่จะทำช่อง YouTube นะครับ ก็ขอให้มีผู้ติดตามเยอะๆนะครับในเร็ววัน จริงๆอ่ะการทำวิดีโอเป็นเรื่องน่าสนุกมากเลยนะผมพูดตรง แต่ว่าก็ไม่ค่อยมีคนอยากทำกัน ผมก็เข้าใจแหละ เสียเวลาอะไรประมาณนี้ แต่สำหรับตัวผมเนี่ยผมชื่นชอบการทำอะไรพวกนี้มากเลย ก็คิดว่าถ้าทำไปได้เรื่อยๆก็คงทำอะครับ โอเคครับก็ขอให้มีความสุขกับงานอดิเรกกันทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ